สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ สวัสดีส่งท้ายปีเก่าแล้วก็ต้อนรับปีใหม่ไปด้วยกันนะคะ สัปดาห์นี้ ทำนายวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ สำหรับชาวราศีมังกรถือว่าเป็นสัปดาห์ที่น่าจะมีข่าวดีนะคะ มีการเฉลิมฉลอง มีความอบอุ่นเกิดขึ้น ทั้งมาจากครอบครัวเพื่อนนะคะ หรือว่าผู้ใหญ่รวมทั้งเรื่องของหน้าที่การงานอาจจะมีข่าวดีเกิดขึ้น การงานนะคะ ความสำเร็จรออยู่ข้างหน้าแล้ว ขอให้ชาวมังกรขยันนะคะ ในเรื่องของอาชีพการงานมีเกณฑ์ได้รับความสุขความสำเร็จรออยู่ ใครที่ทำธุรกิจนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะต้องมีการพัฒนาตัวเองฝึกฝีมือ เพราะว่ากำลังมีคู่แข่งหรือว่ามีรุ่นน้องนะคะ คลื่นลูกใหม่ที่จะเข้ามาแข่งขันกับชาวมังกรได้ ถือว่าเป็นการเอ่อเปิดต้นปีนะคะ ที่จะเพิ่มพูนความรู้ เพิ่มพูนทักษะให้กับตัวเองด้วย การเงินนะคะ มีเกณฑ์ได้รับความสำเร็จ ได้ข่าวดีเรื่องผลประโยชน์เงินทองนะคะ ที่คุณคาดหวัง ทั้งนี้ถ้าได้มาแล้วนะคะ ต้องพยายามรักษา หรือว่าคงสถานภาพไว้นะคะ จะจ่ายออกก็คิดหน้าคิดหลังบริหารให้ดี สุขภาพนะคะ ช่วงนี้แข็งแรงกำยำ พร้อมทุ่มเททำงานเต็มที่ บางรายระวังเจ็บป่วยกระทันหันนะคะ หรือว่าแพ้ฝุ่นแพ้อากาศ หรือความประมาทจากคนอื่นนะคะ ในเรื่องของคนโสดนะคะ ช่วงนี้ถ้าพบรักต้องดูให้ดีเกี่ยวกับคู่แข่งนะคะ หรือว่าเป็นคนที่มีความมั่นคงค่อนข้างสูง อันนี้ก็ดึงดูดทั้งเรื่องของฐานะหรือว่าหน้าที่การงานนะคะ ในเรื่องของท่านที่มีคู่แล้ว สัปดาห์นี้นะคะ ก็มีความจริงจังจริงใจระหว่างกัน เหมาะกับการสร้างอนาคต ใครที่อยากมีบุตรนะคะ ก็มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ หรือว่าเปิดตัว เปิดใจกันมากขึ้นในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ